สวยด้วยค่ะที่ทาง
ก็ใช่ไง
แล้วกูโพสให้สวยด้วย
นี่เรามาพักผ่อนที่เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับมอเตอร์ไซค์แว้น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 มากันนะครับ ออกมาตั้งแต่ 5:30 5 โมงเช้านะ มาถึงตอนประมาณ บ่ายสองครึ่ง นี่บรรยากาศร่มรื่นสดชื่น กุลา <laughs> อยู่ วังตะไคร้คนเยอะมากแต่ถ้ามารถใหญ่นี่รู้สึกว่าจะติดยาวนะครับ วันนี้เป็นวันที่อะไรวะเธอ
27
วันนี้วันที่27นะครับพรุ่งนี้เป็นวันพ่อเพลินพรุ่งนี้เขามีกิจกรรม Big Cleaning เขาเรียกว่าอะไรนะทำความสะอาด ที่นี่กันนะครับ อันนี้ มาที่ขุนด่านปราการชล ผมยังไม่ได้ขึ้นไปข้างบนนะครับ ยังให้ชมบรรยากาศด้านล่างเล่นน้ำก่อนเดี๋ยวสักพักผมจะขึ้นไปด้านบน ชมบรรยากาศกันก่อนนะครับ นี่ เธอหลบน้องเขาหน่อยก็ถ่ายรูปหลังอ่ะ บรรยากาศดีมากเลยเขาบอกเลย วันนี้พอแค่สำหรับแค่นี้นะครับเดี๋ยวผมอัปโหลดช่องไม่มีตังค์ไม่มีคนติดตามนะครับ พักผ่อนที่นครนายก สบายสบาย